ถ้าเรามีมานะทิฏฐิที่ถูกต้องมันจะมีกำลังสูงมาก อย่างเช่นในสมัยของรัชกาลที่ 5ถามว่าท่านมีมานะทิฏฐิคือความมีมานะทิฏฐิที่อยู่ในพรหมวิหารสี่ คือการที่ท่านมีเมตตา ท่านมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญในการที่จะเลิกทาส ท่านก็ค่อยๆเลิกการเลิกทาสนี้เป็นสิ่งที่ คนสมัยก่อนไม่สามารถจะทำได้เพราะว่ามันคือการที่คนเคยมีคนใช้ณวันหนึ่งคนที่มีคนใช้จะไม่มีอีกต่อไป ในประเทศไทยของเรา ดังนั้นความคิดนี้เป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่ เป็นมานะทิฏฐิที่มีความเมตตาเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความกรุณา เปี่ยมไปด้วยความสงสารเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมมนุษย์ด้วยกัน ดังนั้นสิ่งที่ท่านมีนั่นคือสิ่งที่ท่านดำรงอยู่มันจึงมีกำลังมาก ดังนั้นถ้ามีมานะทิฏฐิอยู่ในพรหมวิหารสี่ ถ้าสมมติว่ามีความแกล้วกล้าในท่ามกลาง จะเห็นปฏิปทาของท่านท่านค่อยๆทำเรื่อยๆมาจนกระทั่งณวันหนึ่ง คำว่าทาส ในประเทศไทยไม่มี นี่คือการที่มานะทิฏฐิของท่านทรงไว้ซึ่งพรหมวิหารสี่ ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้ขาดเสียซึ่งความเมตตาจึงทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปในตามทางที่เป็นกุศลผลบุญที่เกิดขึ้น คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาต่างก็มีความสรรเสริญ ต่างก็มีความรัก ท่านในการที่ท่านได้เมตตาให้สิ่งตรงนี้ของเรามา แต่ถ้ากลับกัน ถ้า เราอยู่ในสถานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาแต่ความคิดของเรากลับเห็นผิด ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นพาเราไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้านพาเราไปฟาดฟันเพื่ออยากจะครอบครองสิ่งต่างๆอยากได้อาณาจักรที่มากขึ้น ถามว่าความคิดตรงนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากความเป็นมานะทิฏฐิของผู้นำแต่มานะทิฏฐิตรงนี้ดันกลับเสียซึ่งพรหมวิหารสี่ ขาดซึ่งความเมตตาขาดซึ่งความกรุณา ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นไปทำร้ายบุคคลอื่นด้วยความโลภความโกรธความหลงในจิตใจของเราเอง ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องทำตามสิ่งที่ผู้นำเป็นผู้บอก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไม่เห็นด้วยก็จะเกิดความอาฆาตความพยาบาทความเบียดเบียนกับผู้นำ สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อใดก็ตามที่เกิดมาเจอกันไม่ว่าภพชาติใดก็ตาม เจอหน้าแค่นิดเดียวบุคคลนั้นก็จะเกิดความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนและเกลียดกันโดยที่ไม่มีเหตุและไม่มีผล นี่แหละครับเป็นผลของกรรม